สวัสดีครับผมมาลองเสียงลำโพงมิชชันนะครับเป็นรุ่น M 3 4 i นะครับผมนี่นะสภาพสวยนะครับไม่มีตำหนิเลยอินเตอร์เกตแอร์ที่ใช้เป็นเคลครับ KAV ส 300i นะครับผมนี่นะอันนี้ก็จะเป็นหน้ากากของเขานะครับเดี๋ยวลดเสียงเพิ่มเสียงนะฮะอ่ะขออนุญาตฝากไลน์รับไลน์เฟซบุ๊กนะฮะชชองทางติดต่อครับร้านเปิด9โมงครึ่งปิด5โมงเย็นร้านอยู่ทุกวันศุกร์ครับ Couple. People are okay, like you. But if you walk, what's the chance of a stranger? Learn things you never know. You never know. Have you ever heard the wolf cry to the blue? ครับผมสวยมากๆเสียงดีมากๆครับผมขอบคุณมากครับ